ใครบอกว่าเงินเดือน 15,000 ซื้อคอนโดไม่ได้ แต่ Fyne Estate ทำให้ได้ กับลิฟต์รามคำแหง 43/1 ขนาด 27 ตารางเมตร โซนห้องนั่งเล่นมาให้พร้อม sofa bed มีชั้นวางทีวีมาให้เรียบร้อยแล้ว ห้องนอนแยกแบบนี้เลยทุกคนบอกเลยว่าได้ความเป็นส่วนตัวมาก ที่สำคัญมีห้องน้ำในตัวนะจ๊ะ ห้องน้ำนะบอกเลยว่าใหม่มาก renovate ให้ใหม่กริบเตียงขนาด 5 ฟุตใหญ่ๆ แบบนี้เลยนะเฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าก็มีให้พร้อมเขามีครัวแยกมาให้แบบนี้เลยจ้ะ built-in เคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานเนี่ยมาให้พร้อมแล้วก็คือทำอาหารได้สบายเลยค่ะทุกคนโซนระเบียงกว้างมากทุกคนสามารถตั้งเครื่องซักผ้าตรงนี้ได้แล้วก็ตากผ้าได้เลยนะคะวิวก็คือมองออกไปก็เห็นสีเขียวสบายตาเลยค่ะ แล้วส่วนกลางที่นี่นะคะเขาก็ยังมีฟิตเนสสระว่ายน้ำให้ด้วยนะทุกคนเดินทางสะดวกทั้งแบบโซนรามคำแหงรัชดาพระรามเก้าลาดพร้าวเนี่ยบอกเลยว่าไปได้ทุกทางเลยนะคะผ่อนเบามากแค่ 5 ใบเทาเท่านั้นเงินเดือนเริ่มต้น 14,000 15,000เนี่ยก็เป็นเจ้าของได้ไม่ยากเลยนะคะถ้าใครสนใจเนี่ยก็ต้องติดต่อ Fyne Estate มาด่วนๆเลย